ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเจนก็รอยาชาอยู่นะคะพอดีวันนี้ก็ได้แวะมาจี้ไฝนะคะที่ตะวันนาพอดีเจนมาจี้ไปแล้วรอบนึงนะคะ กับพี่กุ้งนะคะอีกร้านหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็มาย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไฝมันเม็ดใหญ่มากนะคะแล้วก็รากมันลึกมากนะคะก็เลยแบบต้องมาจี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นรอบที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมดไหมนะคะ คือปกตินะคะผิวเจนจะแดงง่ายนะคะเมื่อกี้เจนแค่จับนะคะมันก็แบบแดงแล้วนะคะก็เมื่อกี้มันไม่ได้เป็นรอยแดงจากยาชานะคะแต่ว่ามันเป็นรอยแดงจากที่เจนเอามือจับให้ผิวตอนนี้รอได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะมาดูกันนะคะว่ารอบนี้จะหมดไหมนะคะเจนมาจี้ไฝอะเจนกลัวกลัวอยู่อย่างนึงนะคะกลัวแบบกลัวเป็นคีลอยด์แต่มันก็ต้องเป็นอยู่แล้วเนาะเจนก็ทำใจไว้แล้วแล้วก็สิ่งที่กลัวมากๆเลยก็คือกลัวแบบเป็นแผลใหญ่แผลที่มันกระจายกว้างกว้างกว่ารอยไฝเรานะคะอย่างตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เห็นไหม นี่ก็มี หนึ่งเม็ดแล้วก็ตรงคอด้วยตรงคอก็มี เนี่ยตรงนี้ เนี่ยค่ะตรงนี้มันก็นูนมันเริ่มจะนูนแล้ว คือตอนแรกมันก็ไม่นูนนะแต่ว่าแบบพอนานๆไปมันก็แบบนูนขึ้นมาเองที่หน้าเจนอะเจนที่หน้าเจนอะเจนจี้เองอะจี้เองเมื่อก่อนอะไฝเต็มเลยข้างเนี้ยแบบข้างเนี้ยมีประมาณสิบสิบกว่าเม็ดอะคือเจนจี้ออกเองหมดเลยแต่เจนใช้แบบใช้เครื่องที่แบบมัน soft หน่อย แต่มันเป็นไฝแบบเม็ดตื้นๆนะคะมันก็เลยออกง่ายเมื่อก่อนเจนมีเยอะมากตรงนี้ก็ชัดมากเลยนะ แต่ตอนนี้เจนก็อยากจี้ตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันมันไปเน้นอะไรเราก็ไม่รู้แบบเน้นหมดให้มันแบบ ดำอะมีรอยดำอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยหรือว่าจะจี้ออกไปเลยนะเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็หายแล้วเพราะว่ามันเป็น อืม อืมแอนยาชาไปแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้ครบเวลาแล้วนะคะ
เดี๋ยวยายทาน้ำ ล็อกตู้ไปล็อกตู้ไป นิดเดียวนะ อย่าให้โดนเออ อ่ะหนูนอนเลยก็ได้ แก้วเอาไอ้นี่มาเช็คคันบัตร แก้ว แห้งเช็ดสิแห้งเช็ด
ฝั่งนี้แห้งฝั่งนี้
ฝั่งนี้เปียก เช็ดแล้วกดไว้เออให้เลือดมันออก กดเออ เอาทางเปียกเช็ดก่อนสิ ขูดเบาๆขูดเบาๆเจ็บเลือดยิ่งออกขูดแรงอ่ะ ถูถูหน้าตรงเกตตรงเกต อืม อืม
อืม
แต่อย่าใส่นะกูไป
ปกติเป็นคนเลือดเยอะมาก
อืมเลือดออกง่ายอย่างว่าแผลมันแผลมันยังผิวมันยังบางอยู่ด้วยไง
ไม่ออกผิวบาง
อืม
อ่ะถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายไหมอ่ะ
หมดแล้ว
ใช้เบอร์ห้าใช้ไฟอ่อน ที่ไม่ใช่ตรงหน้ามันจะใช้ไฟเบาค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วเนาะไม่มีรอยอะไร เพราะเม็ดมันเล็กอันนี้
มันอยู่ดีก็ขึ้นมาค่ะตอนแรกไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
พออายุเยอะขึ้นเรา มันเป็น มลภาวะด้วย
อืม
อืม
จากแสงตรงแสงแดดอะไรเงี้ยใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เป็นง่ายด้วย ตรงนี้ก็อยู่ดีๆก็นูนขึ้นมาจากตอนแรกไม่นูน
อืมให้ทาด้วยนะคะต้องทายาหลังล้างหน้าทุกวันนะคะเพราะว่ายาตัวนี้จะเป็นตัวรักษาแผลเลเซอร์ตัวนี้อืม
ก็เดี๋ยว อืม ค่ะ ก็โดนน้ำได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่า
โดนผ้าตรงนี้ไม่ลึกโดนได้ค่ะแต่พยายามอย่าโดนสบู่
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะคะตรงนี้แบบไม่แดงเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันเหมือนมันเป็นแค่รอยดำๆนิดนึงอ่ะ มันเหมือนเป็นกระขึ้นมานิดนึงอะค่ะเม็ดเดียวบางๆเลยมันก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรตรงนี้ ไม่รู้สึกจี๊ดแค่จี๊ดเดียวนิดนึง แล้วก็ดีขึ้นนะคะมันมีอะไรกินอีกไหมเนี่ย ต้องซื้ออะไรไปกิน อันนี้ก็ช็อปเสื้อผ้าด้วย สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่วังจิ้งจอกเฒ่าอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะเจนก็จะมาอัปเดตนะคะที่เจนไปเลเซอร์มานะคะสองจุดนะคะวันนี้ก็คือจุดนี้เลยนะคะตรงนี้ตรงหน้าผากนะคะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันจะขึ้นตรงนี้นะคะซึ่งเมื่อก่อนนะคะเจนไม่มีนะคะตรงนี้ไม่มีเลยแต่ว่าพอแบบเวลาผ่านไปแล้วแบบอยู่ดีๆนะคะเม็ดเม็ดกะเม็ดเอ่อเขาเรียกอะไรนะเม็ด ไฝขี้แมงวันอะไรเงี้ยมันจะขึ้นขึ้นมาตลอดเลยนะคะหน้าเจนแต่ว่าเมื่อก่อนนะคะจะเยอะกว่านี้นะคะตรงหน้าเนี่ยคือเจนเจนจี้ออกเองนะคะตรงหน้าคือเจนใช้เทคนิคแบบสะกิดออกนะคะก็มันจะให้ผลที่แบบดีมากนะคะแต่ว่ามันก็ต้องทำประมาณสองครั้งนะคะสองครั้งก็จะหายไปหมดเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนนะคะหน้าเจนตรงเนี้ยข้างเนี้ยค่ะมีแบบประมาณสิบสามจุดนะคะสิบสามจุดสิบสามเม็ดนะคะอ่าแล้วก็ข้างเนี้ยก็จะมีประมาณสามเม็ดนะคะซึ่งเจนก็เอาออกเองหมดเลยเจนเปิดไฟแป๊บนึง โอเคค่ะ อ่าก็จะสว่างไปเนาะ ได้ไหมมืดเลย เอาไหมโอเคค่ะอ่ามาต่อกันเลยนะคะอันนี้ก็คือจะมืดนิดนึงนะเพราะว่าไฟเจนมันมันเสียไปหนึ่งหลอดนะคะก็โอเคเอาตามนี้เลยนะคะก็คือนี่นะคะเจนก็จะมาอัปเดตนะคะก็ไฝก็จะมีเม็ดนี้นะคะ ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆนะคะซึ่งเจนก็ลองให้เขาสะกิดออกให้นะคะก็ อืมอยากรู้ว่ามันจะออกไหมแล้วมันจะเป็นเหมือนที่เจนทำเองไหมนะคะเพราะว่าที่เจนทำเองอ่ะมันไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะคะมันก็จะค่อยๆจางไปนะคะ อืมแล้วก็จุดนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูจุดนี้จุดนี้เลือดเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าเห็นไหมโอ้โหน่ากลัวมากคือเจนเป็นคนที่เลือดเยอะอะค่ะมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบ เยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเจนลองแกะดูนะนี่เขาก็จะเอาสำลี แปะไปให้เจนเนาะ โอเค โอเคค่ะ นี่นะคะ อ่าอันนี้ก็จะ เป็นไฝนะคะที่ตอนแรกนะคะเจนได้ไป จี้ออกแล้วนะคะกับกับพี่กุ้งนะคะอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งมันก็ของไฝเม็ดนี้มันจะเป็นเม็ดที่ใหญ่แล้วก็นูนที่สุดในในร่างกายเจนแล้วนะคะก็ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็เล็กเล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะแต่ทีเนี้ยพอเจนไปจี้หนึ่งครั้งนะคะมันก็ไม่หมดเพราะว่ามันเป็นเม็ดที่ใหญ่แล้วก็ลากลึกนะคะเจนก็เลยไปย้ำวันนี้รอบสองนะคะซึ่งพี่เขาปิดร้านก่อนเนาะเพราะว่าเจนก็มัวแต่ช้อปปิ้งเสื้อผ้าอะไรอย่างเจนไปเรื่อยนะคะก็ไม่ทันนะคะพี่เขาปิดร้านก็เลยไปเจออีกร้านนึงนะคะซึ่งเขาก็รู้จักกันนะคะก็เลยไปจี้มาอีกร้านนึงเนาะก็รอบนี้ค่ะรอบที่สองเขาบอกว่าก็น่าจะหมดแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะจี้แบบลึกนิดนึงเนาะเพราะว่าเจรอบนี้เจนรู้สึกเจ็บกว่ารอบที่แล้วนะคะแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผิวเจนบางด้วยนะคะเพราะว่าเจนจี้มาประมาณเดือนกว่าสองเดือนประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่าผิวมันก็ยังบางอยู่อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเจนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากจี้ไปแล้วนะคะหนึ่งเดือนนะคะมันจะจางหมดไหมนะคะไอ้ที่มันยังเหลืออยู่นะคะเป็นคราบๆดำๆอะค่ะ อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะว่ามันจะหายไปหมดไหมนะคะเพราะว่าอ่าอันนี้จะเป็นไฝนูนนะคะเป็นเม็ดกลมๆนูนๆนะคะ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ ค่อยๆเป็นสีน้ำตาลแต่มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนก็เลยไปจี้ออกนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นรอบสองเนาะเพราะว่ารอบแรกจี้ไปอ่ะมันจะเป็นมันจะเหลือแค่แบบเป็นคราบๆอะค่ะ คือร้อนมากตอนนี้แอร์แบบไม่ทำงานยังไม่ทำงานเนาะ ค่ะ ก็จี้มาแล้วรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนมันก็จะตอนแรกก็เหมือนจะหมดนะ เพราะว่ามันก็เหมือนมีสะเก็ดแล้วเราก็แกะให้มันหลุดออกไปอะเนาะอ่าค่ะ แล้วทีนี้มันก็ก็หลุดแหละ แต่ว่ามันก็ยังเหลือแบบเศษๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นคราบๆดำๆอะไรเงี้ยนิดนึง ก็เลยอ่ะไปจี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็น่าจะหมดนะ เดี๋ยวเจนเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเจนมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงเนาะอ่ะอันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเลือดยังไหลอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เลือดเจนเยอะมากนะคะ แล้วเจนเป็นคนที่เลือดเยอะอะทำอะไรนิดนึงก็แบบเลือดออกง่ายมากนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจนจะมาอัปเดตให้ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนครบหนึ่งเดือนนะคะ ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเจนไปทำอะไรเพิ่มเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เจนนี่วังจิ้งจอกเฒ่านะคะ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนี่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะจี้ออกเองเนาะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรอยเก่าของเจนซึ่งมันขึ้นเยอะมาก ซึ่งแบบเมื่อก่อนนะมันจะชัดมาก คือใครมองหน้าเจนก็คือจะเห็นเลยนะคะ เห็นแบบเป็นเม็ดดำๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้มันก็แบบเกือบไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็มีเม็ดนี้ที่ชัดยังชัดอยู่นะคะ